ค่ะสวัสดีพี่น้อง ชาวไทย เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ คุณแม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันผ้ามือสองและผ้าใหม่ค่ะ วันนี้ผ้าใหม่เข้าใหม่นะคะ ค่ะราคาค่ะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะ ลายโฮนลายเก่าลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นผ้าลายโฮนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผ้าลายโฮนนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ เป็นงานสามตะกอทอมือค่ะ ลายโฮนนะคะ ลายโฮนเป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะปนกันนะคะ ผ้าหลุดจำนำค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะชุดนี้เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะลมกระโชกโบกแรงนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ถ่ายคลิปนะคะ ค่ะเป็นลมกระโชกโบกแรงนิดหนึ่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะ ผ้าผืนนี้ลายโฮนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดค่ะ นี่ก็เป็นลายน้ำไหลค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ คุณแม่ขออภัยนะคะที่บายผิดนะคะ ไม่ใช่ลายน้ำไหลลายพองน้ำหรือลายลายนี้ค่ะ ลายคลื่นน้ำค่ะ ค่ะเหมือนร้อยดาวค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่โดดเด่น ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ขอถ่ายภาพส่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพนิ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานขาวดำค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ อารมณ์กระโชกโบกแรงนิดหนึ่งค่ะ มันเหมือนพายุจะเข้าค่ะ เขาบอกว่าพายุจะเข้ามา ค่ะ แต่ว่ามันจะเข้าหรือมันจะผ่านก็ยังสรุปยังไม่ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นงานขาวดำค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่ย่อมใหญ่ค่ะ เป็นราคาที่เบานะคะ ค่ะราคาพอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงค่ะ เป็นจะฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ ค่ะนี่ช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ท่านจะไปตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะหรือจะไปให้ของขวัญให้กับคุณยายคุณย่าของเราคุณแม่ของเราก็ดีนะคะ ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ให้ของขวัญค่ะสำหรับ ค่ะเดือนนี้เป็นวันที่สิบสองสิงหานะคะเป็นวันแม่แห่งชาติค่ะวันนี้นะคะ ค่ะ เป็นแม่หลวงรัชกาลที่เก้าค่ะพระราชินีค่ะของแม่หลวงรัชกาลที่เก้านะคะวันนี้เป็นวันที่สิบสองสิงหาค่ะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปไหว้ค่ะคุณแม่ไปให้คุณแม่นะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญให้คุณแม่ก็โทรทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะแม่รักมีแต่ผ้าสวยๆงามๆค่ะมาฝากพี่น้องชาวไทยวันนี้ค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นราคาที่ย่อมเยานะคะ อันนี้รหัสสิบค่ะช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ งามตลอดกาลสวยตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ เส้นยืนคือเส้นไหมพุ่งนี่ค่ะเป็นไหมบ้านเส้นยืนเป็นไหมจุนนะคะ ค่ะไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะเป็นลายนาคีนะคะเขามาปะ สมประสานกันค่ะออกมาก็สดสวยดูเด่นนะคะ ค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะวันนี้ของเข้าใหม่นะคะ ค่ะของเข้าใหม่ค่ะวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะนาคีค่ะ
ของ
ประยุกต์ใหม่เป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายนาคค่ะอุ้ยนาคทำไมสวยจังเลยค่ะ ค่ะผืนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ถือว่าสวยงามมากนะคะ ห้าพันห้าร้อย นี่ค่ะ ค่ะสวยหรูดูเด่นค่ะสวยงามมากค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะเป็นลายนาคนะคะ ค่ะนาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะเป็นลายนาคอุ้มทรัพย์นะคะสวยหรูดูเด่นมากค่ะผืนนี้นะคะค่ะพันห้านี่ค่ะคุณแม่ว่าสวยมากค่ะ ค่ะบางทีก็มันเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะแล้วแต่เขาจะคัดออกมานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ งามตลอดผืนค่ะงามตลอดปีสวยตลอดวันค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมานะคะ ค่ะพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ในวัน ช่วงนี้เป็นเดือนที่ให้ของขวัญสำหรับวันแม่นะคะ ค่ะ วันนี้เป็นวันแม่หลวงแห่งชาติค่ะ ค่ะ สีนี้เป็นสี สีน้ำตาลค่ะ เขาเรียกว่าลายสีขอนะคะ ลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรียกลายสีขอค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ โดดสวยหรูดูเด่นค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ เป็นความยาวที่มาตรฐานค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยหรูดูเด่นมากค่ะ เลิศหรูมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ งามเนื้อหลายค่ะ มีแต่คำว่าสวยกับงามนะคะ วันนี้ของเข้าใหม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ วันนี้ของเข้าใหม่ค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นลายค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ค่ะ ท่านไหนอยากได้สีฟ้าน้ำทะเลก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ เขาเรียกว่าลายเหมือนลายล่างแหนะคะ รหัสเจ็ดนะคะ ค่ะ สวยหรูดูเด่นมากค่ะ สามตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แว่นตาของคุณแม่ ไม่สว่างเลยวันนี้แว่นตาขาหัก เปลี่ยนแว่นตาบ่อยมากค่ะ คุณแม่ค่ะ ขามันหลุดแล้วก็เอาแว่นตาเก่ามาใส่มองไม่ค่อยเห็นเลย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ รหัสหกนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านจะไปตัดชุดแสกชุดเดทค่ะ ก็สวยหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะนี่ก็รหัสหกรหัสห้าก็สวยหรูนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาหนึ่งพันห้าร้อยค่ะเป็นงาน ค่ะงานช่องทางค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะเป็นผ้าผ้านี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะคุณแม่ยินดีต้อนรับค่ะ อ่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็ช่องทางน้ำไหลแบบสวยงามมากค่ะราคาพันห้านะคะเลิศหรูด้วยค่ะ ค่ะเป็นช่องทางนะคะสีนี้ออกคล้ายๆสีอิฐด้วยนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะเป็น เขาเรียกว่าขอค่ะขอนาคน้อยค่ะเอามาขั้นเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะขอนาคน้อยค่ะสวยมากค่ะค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะนิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะมันจะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะสวยหรูดูเด่นมากค่ะเลิศหรูมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนี้ถือว่ามาตรฐานค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้นะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะสวยมากค่ะช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะผืนนี้นิ่มแล้วค่ะ เป็นผ้าที่อาบน้ำยาค่ะ ผืนนี้ก็เป็น ค่ะเขาเรียกว่าลายร้อยดาวนะคะทอแบบโบราณอยู่ค่ะม้วนริมอยู่ค่ะ ค่ะร้อยดาวค่ะรหัสสามค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะผ้าวันนี้ผ้าพันห้าสวยนะคะอ่าคุณแม่ดูมีแต่ผืนสวยๆค่ะ ค่ะเป็นมาเป็นมาเป็นรอบค่ะมันจะเป็นเป็นรอบนะคะ เพราะว่าผ้าพวกนี้คุณแม่ไม่ได้ไปเลือกค่ะเขาจะคัดส่งมาให้คุณแม่ค่ะค่ะคุณแม่โอนเงินแล้วก็ก็ส่งของมาให้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าเป็นลายผ้าถุงไหมมัดหมี่นะคะ ค่ะร้อยดาวเนี่ยค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะลายนี้ค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะพันห้านี่สวยนะคะเป็นงานเก่างานโบราณด้วยค่ะ เขาทอแบบม้วนริมค่ะม้วนริมก็คือของแบบโบราณม้วนริมนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะช่องทางน้ำไหลก็สวยนะคะรหัสสองค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะวันนี้นะคะ ค่ะผ้าคุณแม่เข้าใหม่ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ เป็นราคาพันห้าค่ะผ้าวันนี้พันห้าสวยนะตามคุณแม่ดู ค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะ นี่ก็สวยค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยปกติพวกนี้จะไม่ได้พันห้านะ ค่ะเป็นผ้าที่เพราะว่าบางทีก็มันเป็นผ้าหลุดจำนำแล้วแต่ทางคนเวลา ค่ะคุณแม่บ้านไปจำนำก็เขาจะคุยกันเรื่องราคาค่ะคนไหนรับราคาสูงก็ ก็ได้ปล่อยราคาสูงคนไหนรับราคาต่ำก็ปล่อยในราคาต่ำค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลสวยค่ะช่องทางน้ำไหลนาคน้อยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลแบบนาคน้อยค่ะสวยค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยค่ะ ค่ะเรียกเพื่อนเรียกทรัพย์เข้าบ้านเยอะๆนะคะ
อืม นี่ของอะไรอยู่กัน ต้องตรงว่ามันไม่ค่อยกินเขากินขนมครับ
ค่ะสวยค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
นี่พวก